โอ้ย ใส่เฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้เรื่องได้หน้าได้แนวหยังสักอย่าง แก่ต้น โอ้ยฝาส้วมกันเนาะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังไง
หืม
เฮ็ดหยัง
เผาขยะแล้วก็ ยืนเบิ่ง กกข่ากกไม้ต้นไม้ไป
มาได้ใส่นี่
ยืนพิจารณาอยู่เนี่ย
มาได้ใส่เอ้า
หืม
เฮ็ดเวียกนั่นน่ะหดต้นไม้น่ะ
เออบ่บ่ยืนพิจารณาต้นไม้อยู่ว่าสิบอกให้ผัวเอาน้ำมาหด
หดต้นไม้นี่นะ
เอ้ากันยืนเบิ่งซื่อๆกันยืนเบิ่งแล้วกันพิจารณาว่ากันสิ เฮ็ดจั่งใด
ยืน ยืนพิจารณาก็เป็นบัดนี้
<laughs> ก็ยืนพิจารณาว่าเป็นหยังก็บ่มีน้ำกันสิได้บอกตัวไปเอาน้ำมาหด
ท่านก็ตักน้ำเขาตุ้มน่ะบ่มีน้ำล้างขี้แล้ว
ไปไปโตนั่นล่ะไปไปเฮ็ดไปไปเอาน้ำมาหด ต้นไม้กันไปเร็วๆ
สรุปแล้ว
กบบักม่วง
คนใส่ถึกใส่ ฮะ
เออนั่นละนี่บักกูดอีกบักนาวอีก
โอ้ย
ไปไว้กูมาบ้านเมื่อคืนเนี่ย
เฮ้
ก็เลยไปเล่น
เอาไปโพสน้ำอ่ะ
ไปเล่นน้ำหลานเอาไปโหดเฮายืนพิจารณาให้แล้วนี่นี่มาหดต้น้นี้
เรียกก็สิเฮ็ดหลายอันหลายอย่างนั่นน่ะ โอ
หดต้นนี้สักก่อนบักสีดา ให้มันได้ติด ต้นบักฮุงน้อย
จูดให้อย่างไฟนั่นน่ะ ผู้ใดใส่
<coughs> จูบเพียงเปิดลูก <coughs> จูบได้เปิดลูก
โอ้ย ไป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 หาแนวกินมันไปจะไปมันสิเที่ยงเลยนะมันสิเที่ยงมันสิหยังแล้วมันจะหา
หิวข้าวแล้วติ
หิวตัวเนาะ
เออไปไปเดี๋ยวไปเฮ็ดแกงมาให้
หาแนวกินแซ่บๆมึง
กินยัง
กินหยังก็ได้
เอายังก็ได้
เออ
เออโอเค เฮ็ดหยังมาให้กินก็กินเด้อสัน
ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังมาชี้นิ้วใส่ไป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 หาหยังกิน
เอ อเดี๋ยวไปเฮ็ดแนวแซ่บมาให้กินดอก
เออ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  โอ้ย ใส่เฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้เรื่องได้หน้าได้แนวหยังสักอย่าง โอ้ย นี่อันเอ้ย แก่ต้น โอ้ย รถมาซ่อมกันนะ โอ้ยฝาส้วมก็ได้ เมื่อไหร่มึงจะ เอาเงินมาให้กูซ่อมส้วมจักเทื่อนี่ส้วมก็บ่ซ่อมจักเทื่อ ขี่แต่ละเทื่อก็สิฟ้าก็สิหลุดแล้ว ก็จะขี่ คันใหม่อยู่ ขายได้พอสองร้อยบ่คันนี่แม่ สิไปซ่อมไม้ก็ขอเงินก็บ่ให้จักบาทอู้ยใหญ่อันเอ้ยซ่อมไม้ก็ หมดบ่พอหลายบาทดอกซ้ำนี่ก็ได้ เบิ่งไปขอเงินมัน เบิ่งกันหน้ามันสิให้บ่ แล้วบ่กิน
มาแล้วละบ่
แล้วบ่เนี่ยกินน่ะ
แล้วแล้วมา
แล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วฟ้ามากินไว้เร็วๆ
แล้วยังกิน
แกงขี้
ฮะ
ปวดขี้
แกงขี้
แกงขี้งัว
แกงขี้งัว ว้า
แกงขี้ควาย
มันเป็นแต่บ่แซ่บแท้
เอาก็แกงขี้ควายแกงขี้หลีเนี่ย
ขี้อีหลีเนี่ยนะ
อ่าก็ดีปานใดแล้วเฮ็ดให้กินนะต้อม แกงขี้งัวเนี่ยแกงขี้ควายเนี่ย
คือมีตอนพักนำซั่น
เอา ก็ใส่ผักพร้อมมันได้นัว แกงขี้เหล็ก
โอ้ย
ใส่หนังควาย
แกงขี้เหล็กว่าซั่นเถอะ
เออแกงขี้เหล็กใส่หนังควายมาไว้
โอ้
หดแล้วละบ่อน้ำผักนั่น
หมดแล้วแล้ว
ฮ้อนแท้เมื่อเหนียวโอ้ยเด็ด พ่อแม่พี่น้องเด็ด
ฮ้อนอีหลีวะ
ว่า
ตลาดมาสิ
ก็จังว่าไปหาหมูหมูมาจากกรุงเทพเมื่อคืนนี่ ไปเล่นน้ำลานน้อย
มีหยังมาต้อนล่ะ มีขนมมีอยู่กรุงเทพน่ะนะ
เอา ไปเล่นน้ำเขาสิไปเอาขนมเขามากินให้ยังบักอันนี้
อ๋อจะแหละแถวกรุงเทพก็สิมีขนมกรุงเทพมาฝากเนาะ
โอ้ เขาบ่ได้ไปสิไปเอาของเนาะ เอามาก็กินขนมอยู่บ้านเขาแล้วก็เลี้ยวซนโดยห่อมาเห็นหยัง
มันสิมีแห้งบ่ล่ะ
บ่แม่นโรงทาน
มันสิมีแห้งบ่กินนี่
ได้แห
มันจะเมื่อยแอแล่อยู่นี่
ง อันนี้มาเมื่อยอะไรอย่างมึงซิมเบิ่งสะก่อนถอดต้อม เก่งมาเดี๋ยวนี้ แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บอยู่
ก็ใส่หนังควายให้อย่างดีมันจะเป็นอย่างนี้บ่มีแหง หนังออกสีแซ่บอุ้ย เฮ็ดให้กินละจม จมหน้าจมหนังเวลานั้นกูถามว่ากินหยังกินหยัง
ปกติคือบ่เห็นว่างจักเทื่อน่ะนะ ใกล้มือเลยล่ะ
ไก่มือได้อีก
ใกล้มือเลข
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ใกล้มือเลขออกบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเทื่อกันจะว่าก็เลยถามเบิ่ง
กันนั่นก็พอดี
บ่ได้ไปหาขอเลขขอเบอร์นำบ่
บ่ไปหาขอเลขขอเบอร์ดอกแต่ว่าไปว่างไหนก็ได้อยู่เด้
เนี่ย มอเตอร์ไซค์ในสวนมันขี่บ่ได้หลายเดือนแล้วเอาเงินมาสัก สามพัน ไปซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่นั่นน่ะ
มึงสิเอาไปซ่อมอีหยังหลายก็ดอแท้
หรือสิให้ขาย ก็เพื่อไว้เนาะ เพื่อสิขายขายก็พอเจ็ดร้อยบ่น่ะ
เอาไปขายโลดไป
มันก็เสียดายมันเนาะ
ซ่อมมาก็ขี่บ่ได้มึงเอาไปขายเอาไปซ่อมเฮ็ดอีหยัง
รุ่นพอมอเตอร์ไซค์ขนาดรุ่นอีปูอีพอบ่ได้อัลฟาเมดบ่ได้นะ
บ่
รุ่นอัลฟาเมดบ่ได้
กระสร้างรุ่นใดกระสร้างฮือฮือบอกให้ขายแต่หลายรอบแล้วบ่ยอมขายจักเทื่อ
เอาขายให้หยังเสียดายมันเนาะ
เออบ่บ่บ่ให้ดอก บอกให้เอาไปขายแต่หลายรอบแล้วไปหยังคือบ่ขายกับมันขี่บ่ได้แล้วสิจงไว้เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
ขี่ได้อยู่แต่ มันค่าแต่เงินนี่แหละ
มันขี่ได้อยู่ตอนเนี้ยบ่เถียงดอกขี่ได้ซื่อแล้วมันไปบ่ได้มันนั่งได้
สักสามพันน่ะนะมะ
บ่มี คันบ่เสื่องมาจกเบิ่งรถเนี่ย
กินข้าวก็บ่มีแห้งแน่เห็นบ่
ปิ้นให้เบิ่งเลย นี่ปิ้นให้เบิ่งเลยบ่มีถุงใดก็บ่มีถุงนี้ก็บ่มี ถุงนี้ก็บ่มี
เฮ็ดจังไดเนี่ยสิบ่ได้ขายถิ่มซะบ่ล่ะ
ถุงนี้ก็บ่มี
หึ
ถุงนี้ก็บ่มี
สิบ่ได้ขายถิ่มซะบ่
ก็ขายก็บอกให้ขายแต่หลายรอบแล้วเป็นหยังก็บ่ขายสิจงไว้เฮ็ดอีหยังเลยเนี่ย
เสียดายนะรถรุ่นเก่าเนาะ
โอ้ย มันก็สั่นมันก็เลี้ยกินเลี้ยอยู่ เลี้ยกินรถรุ่นเก่าเราไม่ต้องกินข้าว
แกงหนังบ่มีแห้งย่างก็เมื่อยแอ้แล่แล้วย่างเหยาะๆย่องๆก็เฮ็ดเวียกก็เมื่อยไปแห้งแล้ว
กูหาแนวกินกูก็ไปเฮ็ด แนวกินมาให้แล้ว กินคำเดียวจม สิแตกตีนกูบ่สั่น ฮะ มันจะเป็นเนี่ยเป็นหนังเอาวะ
ย่างติดหูนี่
สิแตกตีนบ่
ฮะย่างติดหูนี่
อย่า <laughs> อย่ารู้ทันไปเลย มึง
บ่ให้อีหลีนะ
โอ้ย
สามพัน ซ่อม สามพัน นั่นก็บ่ได้แพงดอก
มันบ่มี มันซ่อมหลายปานนั่นมึงเอาไปขายถ้ามึงขายบ่ได้มึงก็บ่ต้องซ่อม
โอ้
กูเคยบอกหลายรอบหลายรอบแล้วว่าอย่าเฮ็ดอย่าซ่อม
ไปใส่ก็ไป
ที่ไปไสกูเคยนอนอยู่บ้านนี่แหล้ว กองดากใส่พัดลมสบายใจไปให้ทุกข์ให้ยากให้ลำบากให้หยังฮ้อนปานเนี่ย